สวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้กับโดนัทเค้กค่ะ โดนัทเค้กจะเป็นเค้กเนื้อสปันนะคะ ซึ่งมีความนุ่มฟูอร่อยลิ้นหยุดไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ส้มจะพามาดูวิธีการแต่งหน้าเค้กโดนัทค่ะ เมื่อเราอบเค้กออกมาแล้วนะคะ ปล่อยให้เย็นสนิทค่ะ จากนั้นค่ะ ส้มจะใช้ตัวนี้ค่ะ หัวบีบนะคะ เจาะลงไปตรงกลางเพื่อเอาเนื้อขนมออกนะคะ ไม่ต้องเจาะลงไปจนสุดนะคะ สักประมาณเศษ3ส่วน4ถ้วยนะคะ จากนั้นก็จะคว้านเนื้อขนมตรงกลางออกค่ะ เพื่อที่เราจะมาใส่ไส้นะคะ ส้มจะใช้เป็น filling นะคะ เพราะว่าขนมโดนัทเค้กแสนอร่อยนี้นะคะ ส้มขายเพียงชิ้นละ10 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นแยมก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบเลยหรืออาจจะทำเองก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะ ส้มจะโรยด้วยน้ำตาลโดนัทนะคะ น้ำตาลโดนัทจะคล้ายๆกับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แต่จะเป็นคนละประเภทกันค่ะ สำหรับไอซิ่งนั้นนะคะ เขาจะละลายไวมากนะคะ จะหายไปเลยนะคะ เพียง1ชั่วโมงเขาจะหายไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตาลโดนัทก็จะอยู่ได้เป็นวันอยู่นะคะ ข้ามคืนไปเลยก็ยังอยู่อยู่ค่ะ แต่ว่าก็จะละลายบ้างค่ะ นี่เลยใส่แบบเยอะๆเลยค่ะ ให้หน้าแบบขาวเลยสำหรับวิธีการทำโดนัทเค้กนะคะ ส้มมีในช่องนี้นะคะ เพื่อนๆเลื่อนลงไปดูนะคะ จะมีวิธีการทำโดยละเอียดเลย ทั้งบอกส่วนผสมด้วยนะคะ ถ้าทำตามก็ได้ขนมนุ่มๆ อร่อยๆ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ ส้มก็จะนำ filling นะคะ ตัวนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ เราก็จะหยอดเข้าไปตรงรูที่เราทำไว้นะคะ โดยที่ให้เขาล้นๆออกมาด้านหน้าด้วยนะคะ จะได้ดูสวยงามแล้วก็เนื้อฉ่ำๆอร่อยๆค่ะ นี่เลยบลูเบอร์รี่ค่ะ เดี๋ยวส้มจะมีการคำนวณต้นทุนไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะทำได้อยู่ที่ 14 ถ้วยค่ะ อาจจะถึง 15 นะคะ เพราะว่าส้มจะได้ 14 แล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าหยอดดีๆก็อาจจะได้ 15 ชิ้นค่ะ ขายชิ้นละ 10 บาทก็จะได้ที่สูตรละ 150 บาทค่ะ เดี๋ยวมาคำนวณต้นทุนกันว่าจะมีต้นทุนที่เท่าไหร่ แต่ว่าได้กำไรแน่นอนค่ะ ส้มจะมีหน้าส้มนะคะ แยมส้มแล้วก็จะเป็นคัสตาร์ดใบเตยค่ะ สำหรับการทำเบเกอรี่นะคะ เราก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกในการทำรายได้เพิ่มค่ะ นำไปขายที่ทำงานนะคะ เดินขายก็ได้หรือว่า ขายตามหน้า Facebook นะคะ เพื่อนๆก็จะมาอุดหนุนค่ะ ถ้าขนมเราอร่อยนะคะ ลูกค้าขาประจำแน่นอน นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ส้มก็จะใส่กล่องตัวนี้ค่ะ จะเป็นกล่อง PT นะคะ 02S ค่ะ จะพอดีเลย ถ้าใหญ่กว่านี้เขาก็จะเป็นแบบหลงเหลงนะคะ แต่ว่านี่คือแน่นๆแบบ สวยดีค่ะ ส้มจะมีช้อนใส่ไปด้านบนด้วยนะคะ ติดช้อนไปด้วยค่ะ ช้อนเล็กๆ ลูกค้าจะได้รับประทานสะดวก นี่เลยชิ้นใหญ่ๆเลย ค่าอุปกรณ์ก็ขึ้นนะคะ แต่ว่าขนมเราก็ไม่ขึ้นราคาค่ะ ยังขายราคาเดิม กล่องนี้ค่ะ 10 บาท เรียบร้อยแล้ว อร่อยค่ะ ลูกค้าติดใจทุกราย ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ ฝากกดติดตามช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดด้วย แล้วก็ เม้นมาพูดคุยกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน เดี๋ยวเราจะมาดูต้นทุนกันนะคะ ต้นทุนสูตรนี้ค่ะ ใช้ไข่ไก่ 4 ฟอง 14 บาท น้ำตาล 80 กรัม 1.68 บาท เกลือใช้เศษ1ส่วน4ช้อนชาไม่คิดนะคะ นม 50 กรัม 2.2 บาท กลิ่นวานิลาใช้ 10 กรัม 2.7 บาท แป้งสาลีใช้ 100 กรัม 3 บาท ผงฟู 5 กรัม 1.75 บาท ใช้ SP 15 กรัม 5.5 บาท น้ำมัน 75 กรัม 10.35 บาท ไส้แยม 3.3 บาท กล่อง 15 กล่อง 8 บาท รวมต้นทุนทั้งหมดนะคะ 52 บาท 48 สตางค์นะคะ เราขายได้ที่ 150 บาทจะได้กำไร 97 บาท 52 สตางค์ค่ะ กำไรของเค้กสูตรนี้ก็เกินครึ่งอยู่นะคะกำไรจะอยู่ที่ 65.98% นะคะ ก็ถือว่าได้สูงอยู่พอสมควรค่ะ สามารถที่จะนำไปทำตามทำขายได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ส้มก็ขอบพระคุณที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ ลาไปแล้วกับโดนัทเค้กแสนอร่อยนุ่มฟู สวัสดีค่ะ